ตลอดชีวิตคุณจนถึงอายุตอนเนี้ย มีใครมาทำแบบนี้ไหม มีใครมานึกถึงแม่เราพ่อเรา มีใครนึกถึงลูกเรา กรณีลูกติดเนี่ยสำคัญมากนะ ใครที่มีแฟนมีลูกติด ครูนกจะบอกให้ อันเนี้ยได้ใจมากๆเลยนะคะ เวลาที่คุณดีกับเขา เขาก็รู้สึกดีระดับหนึ่ง แต่เมื่อไหร่ที่คุณดีกับลูกของเขานะ เขาจะรู้สึกชื่นชมยินดี ทะลุประหลอดเลยค่ะ ประหลอดแตกเลย ทะลุร้อยอ่ะ เพราะว่าเวลาที่เรารักใครสักคนแล้วอีกคนหนึ่งที่รักเรามารักคนที่เรารักด้วย มาดีกับคนที่เรารักโดยเฉพาะลูกเรา โอ้มันสุดยอดเลยนะ คุณได้ใจ คุณได้เข้าไปนั่งใน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสมองเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ จงทำนะคะ ใครที่มีแฟนแล้วแฟนมีลูกติด คุณจะได้ใจเขา ตัวเขาไม่เท่าไหร่หรอก คุณนกพูด เพราะว่าคุณนกเป็นซิงเกิลมัมมาก่อน แล้วก็ได้ให้คำปรึกษาลูกศิษย์ที่เป็นแม่ม่าย เป็นพ่อม่ายมาเยอะค่ะ สิ่งที่จะทำให้ได้ใจคือลูกของเขาค่ะ นะคะ คุณเหยียดมือออกไปหาคน นอกจากเหยียดโอบกอดเขาแล้ว คุณโอบกอดคนที่เขารักด้วย คุณโอบกอดพ่อแม่เขาด้วย คุณไปแตะคนเหล่านั้นที่เขารักและให้ความสำคัญ ใครที่มีความสำคัญต่อความรู้สึกเขาคุณไปแตะเถอะค่ะ ได้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทำของขวัญให้เขาค่ะ ใส่ใจรายละเอียดนะคะ แล้วเขาจะให้ใจกลับมากับคุณแบบทะลุประหลอดแตกเหมือนกันค่ะนะคะ เขาจะติดหนี้คุณทางจิตใต้สำนึกตลอดชีวิตเลยค่ะ ทำสม่ำเสมอ ทำเป็นกิจวัตรชีวิตของเราค่ะ ให้มันเป็นวัฒนธรรมในครอบครัวเรา ประจำใจเรา เขาเรียกว่าวัฒนธรรมประจำใจเรา ทำไปเถอะค่ะ ความดีงามเหล่านี้ทำไปเถอะค่ะ มีแต่ได้กับได้ มีแต่กำไรกับกำไร ลงทุนไม่กี่ร้อยไม่กี่บาทแต่คุณค่าย้อนกลับมามหาศาลค่ะ วัดไม่ได้ด้วยตัวเงินค่ะ นะคะ เขาจะรักคุณมากขึ้นสิบเท่า จิตใต้สำนึกของเขามันจะลิงก์หน้าคุณไว้ว่าคุณคือคนสำคัญที่สุดในชีวิตของเขานะคะ ทำไป วันไหนที่คุณหายไป เขาจะโหยหาคุณ เขาจะกลัวเสียคุณไปนะคะ คนแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีหรอกในชีวิตของเราแต่ละคน แต่ทุกคนที่มาเรียนตรงเนี้ย นักเรียนที่เรียนคลาสกับครูนกทุกคลาส แล้วออกไปใช้ชีวิตในสังคม คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีคุณเป็นเหมือนเกลือและแสงสว่าง คุณเป็นเกลือที่ไปเอาความดีงามของคุณสิ่งดีๆเหล่านี้ไปปฏิบัติกับคนรักกับครอบครัวของคุณกับเพื่อนของคุณกับสังคมของคุณมันจะทำให้สังคมดีขึ้นค่ะมันจะทำให้เริ่มต้นดีจากครอบครัวคุณจากคู่รักคุณก่อน ลูกของคุณก่อน พอสังคมครอบครัวหน่วยเล็กที่สุดของคุณมันดี คุณเป็นเหมือนเกลือค่ะเกลือมันเป็นมันมีความเค็ม มันจะไปรักษาความสัมพันธ์ที่เน่าที่เริ่มส่งกลิ่นเริ่มไม่ดีได้ มันจะไปทำให้เนื้อกลับมาสดเหมือนเดิมรักษาความสดของเนื้อไว้ได้ความรักษาความรักไว้ได้ ยืดยาวยืดอายุ ยิ่งอยู่ยิ่งรักนะคะ ทำไปเถอะค่ะ ไปเสริมอีโก้ไปส่งเสริมแฟนเราคู่ครองคู่ชีวิตแฟนกันมันต้องส่งเสริมกันค่ะ ไม่ใช่ยิ่งอยู่กันไปยิ่งลดทอนคุณค่ากันลงไปเรื่อยๆวันนี้เราอยู่ในชีวิตของใครแม้เขาไม่ทำเราต้องเป็นคนริเริ่มค่ะ การเริ่มต้นทำสิ่งเหล่านี้ มันก็มีผลดีกับเรา ทางสิ้นนะคะ สุดท้ายแฟนเราเขาเห็นเราเป็นอย่าง เมื่อเราทำแบบนี้มันเหมือนการที่เราไปโปรแกรมจิตเขาค่ะ โปรแกรมจิตใต้สำนึกเขาใหม่ ใครที่มึนตึงต่อกันใครที่มีความสัมพันธ์ที่มันห่างเหินนะคะไม่ค่อยคุยกันเธออยู่หลังบ้านฉันอยู่หน้าบ้านเธออยู่หลังคาฉันอยู่ใต้ถุนอะไรพวกนี้นะคะ ครูก็พูดเกินไปเนาะ ต่างคนต่างอยู่มุมใครมุมมันเนี่ย วันๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยสื่อสารกัน ให้คุณนำเทคนิคพวกนี้ไปใช้ค่ะแล้วความสัมพันธ์มันจะกลับมาดี มันจะกลับมาหวานมันจะกลับมาโรแมนติกเหมือนเดิมนะคะ เอาไปทำนะคะทุกคนแล้วใครที่ใช้เทคนิคไหนบ้างแล้วก็มาเล่าให้คุณนกฟังในไลน์ได้นะคะ คุณนกจะได้รู้ว่าอ๋อไปถึงไหนกันแล้วใช้กันหรือเปล่า ใครฝึกใช้อะไรยังไงนะคะทุกอย่างมันต้องฝึกค่ะความรู้เอาไว้ในหัวมันก็ไม่เกิดประโยชน์แต่ถ้าเราออกมาใช้มันจะยิ่งชำนาญคุณมีอาวุธที่ทรงพลานุภาพแต่คุณไม่ฝึกใช้คุณไม่ฝึกปามันมันจะตรงเป้าได้เมื่อไหร่ถูกไหมคะคุณต้องรู้จักฝึกหยิบอาวุธทางปัญญาเหล่านี้ค่ะอาวุธทางปัญญาของคุณเอาไปใช้ในสังคมของคุณในครอบครัวในคู่รักในแฟนของคุณค่ะ อย่าให้เปล่าประโยชน์นะคะความรู้ไม่เคย เปล่าประโยชน์ความรู้ไม่เคยขาดทุนความรู้ไม่เคยตายความรู้อยู่กับคุณตลอดชีวิตนะคะและมันจะทำให้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยู่เหนือคนที่เขาไม่รู้ นะคะ